กราบสวัสดี FC สุภูสุขคนครับนี่คือบ่าวกองคาสโนวานะครับผมวันนี้เป็นยังไง
สวัสดีครับ FC กองคาสโนวาพาจวดนะครับ
อ่า
สำหรับมื้อนี้นะครับที่เด็ดไล
ที่เด็ดไร
ที่เด็ดไลมื้อนี้เดี๋ยวให้ผมเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เอ่อเนี่ยลูกชายผู้น้อยครับ
ลูกชายผู้น้อยบนฐาน
ลูกชายผู้น้อยบังเดียวเลย
บังเดียวกลับมาเลย
บังเดียวกลับมาเลยลูกชายผู้น้อย
บาทติโท
สิวายฟังครูมัน สี่ร้อยสี่สิบ อยู่บ้านสางแปด
บื้อนะครับของแท้นะครับผมว่าก้องคาสโนวาพาจวดจวดจวด
แป๊บนึงได้ยัง
โอเคโอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับผมอุ้ยสิได้เสือแล้วนะครับผม
ทำเวลาได้หลายๆคอยที่หนึ่งเป็นโชคดี
ลูกชายผู้น้อยครับ
สองหนึ่งป้า
ไอ้ยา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  กองก้นไปแต่ไปได้
หูแต่ละหลังเมีย รุนไปครับ
เขาเมฆไปนะครับ
ยินซ้ำกันเห็นซ้ำกันนั่นละ
ขึ้นบ่งามปานใดครับ
หลุดออกมาแล้วนะครับ เอาหลังเมฆครับ
โอ้ลำดาบนะครับบัดนี้ อ่าว่ายังโหนะครับ ว่าเป็นยังไงว่ายังสรุปนะครับ เขาเมฆไปบ่เห็นหัวเห็นข้อนะครับ บางคนก็ว่าล่ำนะครับกองก้นไปแล้วที่แรกนะครับอ่าลุ้นกันไปครับ ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับหาอีกสองร้อยก็ได้เกิบนะครับลุ้นกันไปนะครับ
พี่น้องนะครับตัวเด็กคุยกันนะครับ เชิญ
โอ้ยนะครับควนตรวจตรวจเลยนะครับ เชิญรับประทานนะครับควนตรวจตรวจเลยเลยนะครับบาง
ท่านนายก
โอ้ยนะครับแพ้นะครับบังไฟแพ้นะครับผม
ขอบคุณครับ
น่าจะลำดาบเขาเมฆไปนะครับโอ้ยนะ แพ้นะครับสู้ในบางต่อไปนะครับบางนี่สู้แล้วสู้ต่อไปครับ จังหวะสุดท้ายตามลงมาแล้วนะครับ ตึง สองร้อยสี่สิบห้า นะครับแพ้นะครับผมใส่ผู้หน่อยขอบคุณที่ติดตามรับชมเรา FC สวัสดีครับ